ยากนะครับ
คุณคุณสิริครับ
ต้องชี้แล้วล่ะ
เราต้องมีสิริไปด้วย
สวัสดีค่ะ
จี พี เอส นำทาง
มองซ้ายมองขวา
อะไรของคุณ คุณ
คือหนึ่งสองสามสี่ห้า
ฟิต คุณ คุณฟิต มากก็
หกเจ็ดฟิตไหมครับฟิตไหมฟิตไหม
ฟิตมากสุดยอดจริงๆ โอ้ my god ไม่เคยเจอผู้ใดฟิตขนาดนี้
ขโมยขโมยขโมยตะปืดอะเร็ว
ขโมย
ร้านร้านอยู่ตรงไหนครับจะจะบอกเส้นทางหน่อยครับคุณสิริ
เนี่ยคุณแค่อยู่เทิร์นรถกลับไป
ผมผมต้องการ จี พี เอส นะครับนำทางครับ
ผมมันไม่รู้ทางอะครับบอกบอกทางให้หน่อยครับ
โทษทีครับฟิตไปหน่อยเมื่อกี้ขอโทษที
เอ่อกรุณารอฉันสักครู่กำลังกำลังประมวลผล กรุณายูเทิร์น
ไหนทางไหนครับทางไหน
ยูเทิร์นค่ะกรุณายูเทิร์น คุณกรุณาฟังฉันยูเทิร์นกลับไป ยูเทิร์นกลับไปตรงไปสองร้อยเมตรตรง บอกว่ายูเทิร์นไม่ใช่ขับวนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไป
สิริบอกละเอียดพอหรือเปล่าผมว่าเพื่อนผมเขาได้จะขับถูกแล้วแหละแต่ว่าสิริน่าจะบอกละเอียดอ่ะ
ไม่
ต้องบอกให้ละเอียดกว่านี้ครับ
ไม่ได้ให้ชนของสิ่งของข้างทาง
สิริบอกไปเรียนแบบขี่ก่อนเปล่า
คุณต้องมีวิจารณญาณในการขับขี่ด้วย คุณคุณคุณแบบนี้ก็ไม่
ครับครับ
หรอก
อยู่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 ตรงไหนครับ
กรุณาหักซ้ายนิดหน่อยหักซ้าย
ดีหักซ้ายสวย
ไปไม่ได้
น่าจะ error ละ จี พี เอส น่าจะ error อะดูทรงละ
ถามจริงถามจริงถามจัง
ก็น่าจะเสีย
นี่คุณแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่ไม่ครับก็คือเขาทำตาม จี พี เอส นี่แหละครับแล้วมันเลี้ยวมั่วเนี่ยดูดิ
อย่าอย่าอย่ามั่วบ้าบออะไรกรุณาตรงไปตรงไปก่อนถึงจุดสะพานกรุณาเลี้ยวซ้ายบอกว่าก่อนถึงจุดสะพานให้เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้อยู่เทิร์นกลับกรุณาอยู่เทิร์นกลับ
เนี่ยกำลังจะสุดสะพานครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณดื้อจริงๆนะคุณดื้อ
สุดสุดสะพานครับนี่ไงกลับไปสุดสะพาน
กรุณาลงเดี๋ยวฉันขับให้กรุณาลง
แทนสิริเขาจะขับให้แล้วอะ
แล้วไปไหนต่อครับ
คุณถอยหลังถอยหลัง
ถอยถอยถอยไม่ได้ครับระบบมีปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ยขับรถไม่ได้แล้วอะ
จะถึงไหมเนี่ยร้านค้าเนี่ยโอ้ตาย
จะถึงไหมจะถึงไหมถามจริงแกล้งกันใช่ไหม
รถรถมันพังอะครับ
โอ้ต้องตื่นแล้วล่ะครับสิริ
รถมันพังครับ
เดิน ก็ต้องเดินนะคะ หรือว่าจะวิ่งแบบพี่ตูน
อ่าสิริไม่ไม่ไม่สิริช่วยแนะนำวิธีซ่อมรถหน่อยครับ
คุณมีกล่องซ่อมรถในตัวไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีกรุณาเรียกช่าง
ไม่มีช่างครับที่นี่
เรียกได้ครับ
เรียกไม่ได้ เอ๊ะ แต่เรียกไม่ได้คุณก็ต้องมีกล่องซ่อมสิ
ไม่มีครับมันมันต้องซื้อ
ผมไม่ผมไม่ได้ติดตัวไว้
ใช่ครับ
อ้าว
คุณมีมีระบบพิเศษที่แบบพาผมไปที่ร้านซ่อมได้ไหมครับมีรถไหม
ได้ได้ได้รอสักครู่
แต่พวกผมก็ซ่อมไม่เป็นด้วยอะแบบแบบช่วยบอกขั้นตอนการซ่อมได้ไหมครับว่ามันต้องซ่อมยังไงบ้างใช่ไหมริชาร์ด
ใช่เราต้องคำนวณก่อนว่ารถเป็นไร
เออ
อะไรกันครับเนี่ย ตลกมากใช่ไหม ขับรถมา แบบนี้ อันนี้ตำรวจหรือว่านักเรียนตำรวจ
นักเรียนตำรวจครับ
ว่าแล้วทำไมขับรถแบบนี้
ผมไม่ได้คนขับครับ
ใครขับ ใครขับ
ผมไม่ได้ขับครับ
ผมก็ไม่ได้ขับครับ
โจเซฟครับโจเซฟครับโจ
ผมก็ไม่ได้ขับครับ
สิริขับเองอ่ะคุณโทษพวกผมได้ไงอ่ะ
เซฟครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่นี่นี่ดูที่ผมนะ
อ้าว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 
อ่าแล้วคุณมาทำรถพวกผมเสียหายผมต้องทำไงเนี่ย
คุณเป็นคนขับนะคุณสิริ
ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ
คุณถามคุณถามคุณคนถาม
ไม่ไม่เนี่ยพวกผมสามคนเห็นกับตาเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ผมนั่งด้วยกันน่ะคุณขับครับ
เราเชื่อเลยจริง
แล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องซ่อมสิซ่อม
คือคุณตำรวจครับ คือคุณสิริเขาขับรถผมพังเลยครับ
ๆอือหือ ใช่เอาซิริขับเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
เขา จี พี เอส เขาไม่ไม่ได้เรื่องเลยอะครับเขาบอกแบบชนเละเลยอะบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็
อืม เหลือเชื่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้สิริเขาพาผมขับใช่ครับเมื่อ
ชนกระจุยกระจายเลย
ไม่ไม่ไม่
กี้สิรินำทางมั่วครับ
เขาบอกว่าจี
อ้าว
พี เอส เป็นระบบเสริม แต่คุณต้องมีวิจารณญาณในการขับขี่
ใช่
แต่เขา
ด้วย
ถูก
ขับครับเขาขับครับ
ใช่แต่เขาเป็นคนขับไงครับคุณ
ถูก
เขาเขาขับครับ
ตำรวจ
คุณตำรวจ
อืม
อ่า กรุณาตรวจ ดี เอ็น เอ ที่พวงมาลัยว่าฉันได้จับต้องแล้วหรือยัง
เห็นที่ผมอะไร
มีมีลายนิ้วมือครับมีลายนิ้วมือแน่นอน
คุณ เขาเขาเป็นหุ่นยนต์เขาไม่มี ดี เอ็น เอ ครับ
เออเขาเราเป็นหุ่นยนต์ไง
นี่เขาก็ได้เปรียบอะสิ
ใช่
เอาแล้ว
เป็นตำเป็นหุ่นยนต์นี่
แล้วต้องทำไงครับอย่างนี้ต้องทำไงต้องทำไงดี
งั้นคุณนำทางใหม่ครับคุณสิริขึ้นมา
อืมงั้นเดี๋ยวผมขับตามให้นะ
ได้ครับ
เขาขัดขืนฉัน ฉันบอกแล้วเขาไม่ทำตามเขาขัดขัดขืนขัดขืน
ขัดขืนคือใครครับใครชื่อขืน
ใครถึงคุณก็นั่งติดรถเนี่ยแล้วคุณก็ขับเนี่ย
ไปชาร์จมานั่งดีๆเลยชาร์จมานั่งดีๆ
ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันขับให้
โอเค
เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอเพื่อนผมนั่งรถสักครู่ครับ
ได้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 
เอ่อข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 อจี
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
พี เอสใหม่ครับ
กรุณา เอ่อ ยูเทิร์นทางด้านขวา ยูเทิร์น
ยูเทิร์นขวา
ยูเทิร์นเสร็จแล้วก็ตรงไป
อืม นี่มันย้อนไม่ใช่หรอย้อนสอนนะสิริ
ก็ไม่มีใคร ก็ไม่ต้อง ต้องไม่ ไม่ต้องใส่ใจเห็นพวกคุณทำบ่อยๆ
โหสิริเกิดการเรียนรู้ว่ะแจ็คกี้
ที่ไหนครับแล้วแล้วไปทางไหนต่อครับยูเทิร์นแล้วครับ
ตรงไปเลยตรงไป
ได้เลยครับ
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เบี่ยงขวาเพื่อขึ้นสะพาน เบี่ยงขวา ไม่ใช่เลี้ยวขวา เบี่ยงขวา
ว้า ว้า
เฮ้ยตำรวจผมไม่ผิดนะสิริบอกเองอ่ะสิริพูดเอง
นี่ครับ คือเขาบอกให้ผมเบี่ยงขวาครับ
ไม่ผิดนะ เขาบอกให้เบี่ยงขวา
อะไรกันครับเนี่ย อะไรอะไร ไม่ใช่ขับวนบอกว่าเบี่ยงขวาแล้วก็ตรงไปเบี่ยงนิดหน่อย
เฮ้ยสิริขึ้นเสียงว่ะ
กรุณาเลี้ยวขวาจุดด้านหน้า
ครับ แล้วไปไหนต่อครับ
เบี่ยงขวาด้านหน้านี่ไงเบี่ยง
ก็
เบี่ยงขวาอ๋อเนี่ยเนี่ยขวานี่เปล่าเออ
ขวาลงรูนี่อ่ะ อ่า เออถูกแล้ว
โอเคสวยกลับมาที่เดิม
ดี
แล้วไงต่อครับสิริแล้วไง
ใช่ไหมครับ
ครับ
และและแล้ว
ต่อครับ
ไปไหนต่อครับ
ไงต่อ
เบี่ยงขวาแล้วแล้วไงต่อครับ
ตรงไปตรงไปตรงไป
อ่าตรงไปตรงไป
กรุณาตรงไป
โจได้ยินเสียงอ่ะ
หึ
โจ
นี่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 
ตรงไปตรงไปตรงไป
โอเคโอเค
ไปตรงไป
คุณกรุณาลงเถอะให้ฉันขับให้เถอะ
เดี๋ยวคุณดิเลยคุณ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 ก็ก็คือนำทางไงครับผมก็ขับตามที่คุณบอกนี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรกันครับเนี่ย
ตรงแล้วเนี่ยอ่ะตรง
คุณล้อหลอกฉันคุณล้อหลอกฉัน คุณล้อหลอกฉัน คุณล้อหลอกฉัน ล้อหลอกฉัน
รถผม รถผมกำลังจะพังครับ
ขับรถแบบนี้ไม่ต้องขับดีกว่ามั้ง
สิริจัดโหมดโหด
เอ้า
เฮ้ย
ไปสิริโหมดโหดไปเลย
เดี๋ยว นี้สิริเขาตอบโต้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ตรงไปไหนต่อครับ
สิริสี่จุดศูนย์
อะไรอะไร ถึงฉันบอกคุณก็ไม่ขับตามฉัน
นำทางครับคุณต้องนำทางคุณเป็น จี พี เอส อ่ะ
ก็คุณขัดขืนฉัน เมื่อกี้ฉันบอกไปแล้วคุณขัดขืน
ไม่ได้ขัดคือไม่
คุณขัดขืน
ผม
คุณขัดขืน
ผมผมเบี่ยงขวาแล้วไงแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไง
เนี่ยจะออกนอกเมืองแล้วเนี่ยคุณสิริ
ใช่ครับขอขอ
ยูเทิ
นอกเมืองมันจะมี
จี พี เอสหน่อย
ร์นย้อนกลับ ยูเทิร์นย้อนกลับ
ร้านค้าเหรอ
ยูเทิร์นย้อนกลับ ย้อนกลับ บอกว่าย้อนกลับไม่ใช่ให้ขึ้นเขา คุณเป็นอะไรของพวกคุณ
ไอ้รถรถมันตีวงกว้างไงครับคุณสิริ
ดับอีกแล้วครับ
อ้าวพังเลย
ว่าดับ
คุณสิริอีกแล้วอ่ะสิริอ่ะดูดิ
เนี่ยเฉยสิริพาทำรถพังอีกแล้วอ่ะ
อืม อ่ะ
ก็ขับตรงแล้วนะตามจี
อืมแล้วทำไมไม่ให้เขาขับทำไมไม่สิริขับ
พี เอสแล้วนะ
ไม่เอา
เพื่อน
เขาขับไม่ได้เขาเป็น robot อ่ะ
ขับได้ไงอ่ะเขาเป็นใน
เขาเป็น robot เขาเก่งเขาทำได้ทุกอย่าง
ไม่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 ได้ไม่ได้ครับ
อืม
คือสิริเขาเป็นโปรแกรมถูกไหม
เขาเป็น robot เลยเขาทำได้ทุกอย่างเขาเป็น
มาจากแก๊ง
เขาเป็น robot
เหมือนมนุษย์เลย
ครับสวัสดีครับ
เลยเหรอ
ใช่
ผมจะเชื่อ robot ได้ไงเขาไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
ขอร้องเถอะลงเถอะ
หลอก
นี่
ให้ฉันขับ
ผมไม่ฆ่าหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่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 
สิริขึ้นขับเองเลยเออน่ะ
โอ้ my god
คุณครับสิริผมต้องขับ
ขึ้นมาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
คุณคุณ
กรุณาขึ้นกรุณาขึ้น
คุณไม่ คุณคุณไม่ไปขับขี่อ่ะคุณตำรวจเขาไม่ไปขับขี่ครับ
คุณจะขึ้นหรือไม่ขึ้นคุณจะ
คุณ
เขาเป็น robot ของ
ขึ้นหรือไม่
ตำรวจ
เจ้าหน้าที่
ขึ้น
เขาไม่มีแบบ
เขาเป็น robot เจ้า
ใช่ครับ
เออ
ขี่
หน้าที่เขา
เฉย
ใช่ใช่ใช่
เป็น robot เจ้าหน้าที่ครับ
robot ไม่มีใบขับขี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาต้องมี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่
หรอ
ขี่ไม่ได
ใบขับขี่นะ
ครับ
้
เขาห้าม
ไป
ไม่
ขับนะ
มาก่อนสิ
อ่าว่า
เขาเป็นอาสาสมัครของหน่วยงานตำรวจครับก็ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ แต่เขาต้องมีใบขับขี่นะ
อ่ะต้องแต่ก็ต้องมีใบขับขี่นะแล้วผมนั่งรถไปไม่มีใบขับขี่แล้ว
เออเขาต้องมีใบขับขี่นี่
มันมี
ผมเกิด
มัน
ใช่
ประสบอุบัติเหตุ
มาฟังฟัง
ใช่ครับ
ทำไงอ่ะ
ฟัง
จะฝากชีวิตไว้
ขึ้นมาครับ
อ่านเขาลงแล้วนะอืม
กับคนนี้หรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
อืมเขาลงแล้ว
คนที่มีใบขับขี่หรอ
มาขึ้นมา
อืมเขาไม่ใช่คน
อะไร
เออผมจะฝากไว้
นั่นแหละแต่เขาต้องมีแบบขี่
เนี่ย
ฝากไว้กับหุ่นยนต์อย่างนี้หรอ
ไง
ไปกับ
ชีวิตผมนะ
ใช่ของโจรอะฝ่ายหุ่นยนต์จริงแล้ว
ใช่ใช่พวกโจรต้องฝาก
ตายแล้ว
ไปทางไหนครับต้อง
ไว้กับหุ่นยนต์
ผมเลยไปหุ่นยนต์มันรับผิดชอบผมไหมอ่ะ
ต้องต้องต้องใส่เกียร์อะไรครับ เกียร์ อาร์ ใช่ไหม
ถอยหลังค่ะเกียร์ อา ถอยหลังประมาณห้าสิบเมตรโอเคหยุดกรุณาหยุด
ครับผม หยุดแล้วครับ
ต้นไม้
ต้นไม้หยุดให้ครับ
เบี่ยงขวานิดหน่อยขับไปตามเส้นทางตรงไป เต้นเส้นทางถนนอะไรบอกว่าเบี่ยงขวานิดหน่อย
ขวา
อย่างชอบเลยว่ะ
นี่ครับเบี่ยงขวาแล้วแล้วไปไหนต่อครับ อ่าผมจอดได้ผมจอดฟังเลยอ่ะไปไหนไหนต่อ
กรุณายูเทิร์นกลับไปที่เส้นเดิม
แล้ว
ยูเทิร์นกลับ
รีเทิร์นขวาซ้ายครับขวาซ้าย
ขวาขวา อ้อมรถตำรวจไป
ได้ครับ
อันนี้มันหมุนไม่ใช่ยูเทิร์น
อ้อมรถตำรวจนี่ครับ
ก็ดูตำรวจเขาถอยมาอย่างงี้ผมไปไม่ถูกอ่ะ
อ้อมรถตำรวจ
ก็คุณสิริบอกให้อ้อมรถตำรวจนี่ไงอ้อมรถตำรวจ
อืมดีดีจริง
แล้วไปไหนต่อครับอ้อม
อย่างชอบเลยว่ะ
ไปไหนต่อครับผมอ้อมเสร็จแล้ว
อ่ะ
นั้นเอาง่ายๆกรุณาขับรถตามตำรวจไป
เฮ้ยไอ้แจ็คเขาหมายเรียกอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ได้ครับนี่ครับเลย
แจ็คกี้โดนประกาศหมายเรียกอ่ะ
อ่ะ
ดิฉันด้วย หมายเรียกครั้งที่หนึ่งด้วย
ไอ้โจมึงไปเปลี่ยนชุดไปสมัครด้วยเลย
ต้องตีเดือดกูมานั่งฟังอย่างเดียว
โอ้ยขอบพระคุณสามสิบดาวขอบคุณครับ
ไปดิเขาประกาศเรียกแล้วว่าแต่
ขอ
ใช่
ว่าน่า
ขอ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 นำทางแล้วผมมองไม่เห็นรถตำรวจเลยผมสายตาสั้นนะครับ
ใช่ ค่ะตรงไปค่ะตรงไปจะเห็นตูดดำๆของตำรวจ
<laughs> อะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะสิริอะไรนะ
อะไรนะ
ขออีกทีได้ไหม
คุณพูดว่าอะไรนะ
ตูดดำดำอะไรนะ
แล้วจะไปไหนเนี่ยตกลงไม่รู้จุดหมายเลยเนี่ย
คือ
เขาบอกคุณตู่ดำอ่ะคุณเฉย
ต้องตามสิริอ่ะ
ฮะ
จริงจริงอันนี้
เขาบอกคุณตู่ดำ
ใช่หรอ
ผมได้ยิน
อ่ะเมื่อกี้
บอกว่าตามตูดดำๆของ
สิริ
ใช่
สิริบอกฉันหรอ
ตำรวจอ่ะ
เขาบอกว่าคุณตู่ดำอ่ะ
สิริบูลลี่อ่ะสิริบูลลี่เออเมบูลลี่เฉย
สิริพูดอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถสีดำตูดมันสีดำ
คือเขาจะ
เราอยากขำสิริ
เขาบอกเขาบอกคุณตู่ดำอ่ะ
เราเรือหลุดขำไม่ได้
สิริบอกตูดดำตำรวจตูดดำเลยเมื่อกี้ได้ยินสองหูเลย
ใช่หรอสิริบอกตำรวจตุดดำหรอ
ใช่ ชัดเจนเลย
อ้าว
เอ้า ไงอ่ะตำรวจ
ไม่
ไอ้คุณไปด่าตำรวจตู่ดำได้ไง
ไม่ว่าหน่วยงานนี้ด้วยมันโดนโทษมันโดนกฎหมายไม่ใช่หรอ
รถตำรวจสีดำ
อ๋อตำรวจสีดำอ๋ออ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อพูดไม่เคลียร์ไม่ไม่เคลียร์ระบบยังไม่ระบบยังไม่สมบูรณ์โอเคโอเค
ใช่ รถ รถตำรวจตูดสีดำ ใช่ใช่ ระบบฉันรั่วก็เพราะพวกคุณนี่แหละ
ไปไหนต่อครับ
แล้วคุณจะไปไหนสรุปแล้ว
ไปร้านเสื้อผ้าครับ
จะได้ไปไหม
นี่ครับเป็นไงตามตูดดำๆที่คุณพูดอยู่อะ
อันนี้ต้องตามผมเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวก็พาไปร้านเสื้อผ้าเลยไป
ใช่ใช่ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
อ่ามามามา
เออก็บอกว่าตามรถตำรวจก็จบแล้วเออ สิริก็นอ
โอเคฉันผิดโอเคฉันผิด
ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
โอเคฉันผิดโอเคฉันผิดโอเคฉันผิด
เออ ดีจริงๆ ใช่ใช่
รถเรารถเรามันแรงมากเลยครับคุณสิริมันแรงอะไรมันแรงมากเลยครับคุณสิริมันแรงจัดเลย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 
คันเร่งค้าง
เออคุณไม่อยู่
มันแรงจัดมันแรงจัดเลยมันแรงจัดเลย
เร่งทาง
โอ้ คุณคุณคุณเพิ่มความเร็วให้ผมทำไมครับเนี่ยคุณสิริ
คุณกรุณาตั้งสมาธิและอยู่ในโอวาทของรถตำรวจคันด้านหน้า
ดี จริงจริง
ไม่คุณคุณคุณเพิ่มความเร็วให้ผมมาคุณสิริครับเมื่อกี้
สิริไม่บอกเลยว่าต้องขี่เท่าไหร่อ่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้ผมเหยียบปกติแต่ว่าเขาเพิ่มความเร็วให้ผมเฉยเลยอ่ะ
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่นี่บอกว่าความเร็วเท่ากับรถตำรวจข้างหน้า
ใช่
เออ
อ๋อโอเคโอเคใช่ครับเมื่อกี้รถตำรวจมาแรงมากเลยไง
ไม่บอกไม่บอกไอ้เคลียร์ผมไม่รู้ไง
โอเค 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 ฉันผิดอีกแล้ว ฉันผิดอีกแล้ว ขับไปให้ดีๆ ตามรถตำรวจไป อย่าให้คลาดสายตา มาจากแจ็ค บอกว่าตามตำรวจไป
เอ้า
ไม่ใช่มาแซง
อ่า
เรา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 เข้าผิดช่องเหรอเนี่ย
ตำรวจแบบนี้
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับแล้วโอเคโอเคมามาแล้วมาแล้วมา
ไงจดกันได้
แม่งโคตรดื้อเลยว่ะ
ไม่อีกแล้วอ่ะคุณสิริ
แล้วกูจะรอเขาเลี้ยวอ่ะ
เขาเลี้ยวอ่ะเขาเลี้ยวผมก็ต้องเลี้ยวอ่ะ
เออผมก็เลยต้องเลี้ยวอ่ะ
ดีครับมาจากแจ็คกี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ แม่งโคตรดื้อเลย
เออว่าว่า กูไปร้านเสื้อผ้าอยู่เองจะถึงละ
ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีทุกคนครับ หนูขำไหลหรอ
นะเออไม่กูกูล็อกรถป่ะกูได้ล็อกไว้ป่ะ
ตามตำรวจไปตามตำรวจไป
เออจอดจอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อนเดี๋ยวกูแป๊บนึง
เขาใช้ความเร็ว
สุดยอด
เดี๋ยวกูไป
อีกแล้ว
จริงๆ
รอหน้าสอนอแหละเดี๋ยวกูไป
เขาใช้ความเร็วอีกแล้วเขาใช้ความเร็วอีกแล้วเขาใช้ความเร็วอีกแล้วเขาผมคุมรถไม่อยู่ผมคุมรถไม่อยู่ผมคุมรถไม่อยู่ครับคุณสิริผมคุมรถไม่
เออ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 
ใจเย็นๆค่ะ
อยู่
ใจเย็นๆค่ะสายตาต้องไว
ผมคุมรถไม่อยู่ครับ
สายตาต้องไว
ผมคุมรถไม่อยู่ผมคุมรถไม่อยู่ครับคุณสิริ
คุณเมาไหม คุณเมาไหม คุณเมาไหม
ไม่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 รถรถรถปากครับรถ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 คุณไม่อยู่ครับคุณสิริ
มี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 อะไรจะแนะนำไหมเนี่ยรถรถคงไม่อยู่แล้วอ่ะคุณสิริต้องแนะนำสิแนะนำ
กรุณาชะลอ
รถรถ
ก่อน
ทรงตัว กรุณาชะลอทรงตัว
ชะลอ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 
รถโอเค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 นี่นี่ที่
โอเค
เออ
จอดรถที่จอดนี่จอดจอดชะลอแล้วนะครับ
ไม่ คุณเห็นทาง นี่ไง เห็นไหมทางด้านซ้าย จะมีร้านเสื้อผ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน
ด้านซ้าย
ฝั่งฝั่งตรงข้ามถนนด้าน
ซ้ายซ้าย
ด้านซ้าย
ซ้าย
ซ้ายมือผมเห็นแต่รถตำรวจอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามถนนงั้นเหรอ
ตามมาตามมา
ซ้ายก็น่าจะเป็นเป็นที่ล้างรถป่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับได้ได้
ดื้อเลยว่ะ
ใช่ใช่เข้าไปตรง
เออเออไปไปไป
งั้นตามตำรวจไป
นั้นไง
ตามตำรวจไป
ไงแจ็คอยู่ตรงรูนั้นอ่ะ
เขาเลี้ยวอีกแล้วเขาเลี้ยวอีกแล้วเนี่ยคุณมันวงกลมเนี่ยรถรถมันเป็นวงกลมอ่ะรถมันเป็นวงกลมอีกแล้วเนี่ยเป็นหมวดให้หน่อยครับ
ก็บอกว่าตามตำรวจตามตำรวจ ปิดโหมดบนรถ ตามตำรวจไป ถึงแล้วจอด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 
ลดลดความเร็วด้วยครับเวลาจอดอ่ะบอกบอกลดความเร็วด้วยมันมันเลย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 
เบรกเบรกเบรกเหยียบตรงไหนอ่ะคุณสิริ
แบบนี้ปิดระบบตัวเองดีกว่า คุณเลยคุณเลยคุณ
ดูสิบอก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 ให้ดับดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องอ่าชะลอดับเครื่องก่อนตอนเนี้ย
คุณชะลอ
เดี๋ยวโดนหมายจับป้าหน้าสองคนน่ะ
โดนได้ไง
หมายเรียกครั้งที่สองแล้วน่ะ
บอก
ครั้งที่สองนะครั้งที่สามจับหมายจับแล้วนะ
ไม่ก็ดูสิริเขาไม่นำทางผมไปอ่ะคุณตำรวจคือ
ก็นำทางแล้วเขาดื้อคนขับดื้อคนขับดื้อ
อืมเป็นคำพูด
คือผมว่าไปไม่ถูกกันอ่ะ
อืม
ดื้อขนาดนี้
โดนเออ
ดื้อขนาดนี้ ไม่โดนหมายเรียกได้อย่างไร
เออ
ดูสิ
เออ
เฮ้ยประกาศรัวเลยอ่ะประกาศรัวๆเลยอ่ะ
ไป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 ขอขอจี พี เอส ไปสอนอหน่อยครับขอ จี พี เอส ไปสอนอหน่อย
กว่าจะถึงอีกจะไปเฮ้ย
ตามตำรวจดีกว่ากรุณาตามตำรวจไปไปไป
มากำบาลหมายจับเอามาดี
ไปครับไปครับไปไปไปครับไปรุ่นภูวิลล่าครับไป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 
อย่าล้อหลอกอย่าล้อหลอกอย่าล้อหลอก กรุณาไปสอนอ อย่าล้อหลอก อย่าล้อหลอก
เราไปทางไหนครับนี่เราย้อนเลนหรือเปล่า
จี พี เอส ทำทางย้อนเลนปะเนี่ย
จี พีเอส
ก็ย้อนเลนไงก็เห็นคนไทยชอบทำกัน
เฮ้ย มันผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายนะคุณเป็นอยู่หน่วยงานตำรวจด้วยนะ
คุณมีจี
ไม่ผิดหรอกฉันเป็นหุ่นยนต์ไม่ผิดหรอก
พี เอสคุณต้องนำทางให้มันถูกต้องสิ
ไม่ผิด ไม่ผิด
อย่างนี้คุณสิริทำอะไรไม่ผิดเลยเหรอครับ ฮัลโหล
ไปทางไหนต่อครับ
ใช่ใช่ใช่ คุณต้องหาทางลงจากรันเวย์นี้
แล้วผมต้องมา อ่านำนำทางหน่อย
ตรงไหนครับไปลงทางไหนครับชี้ชี้ชี้ครับชี้ชี้
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน เยื้องซ้ายด้านหน้า
ครับผม
สะโอ้ไม่ทันแล้วสิริบอกช้าเกิน
เอา คุณช้าไปอ่ะ
บอกช้า
ปวดหัวจริงๆว่ะกับพวกนี้
แล้วคุณเป็น จี พี เอส อ่ะเราเราไปไหนต่ออ่าอ่าผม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 เดี๋ยวผมตั้งสติแป๊บ
ยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับ
ดูเทิร์นกลับ อืมไม่บอกซ้ายขวาแล้วโอ
มันอยู่ มันมันยูเทิร์นไม่ได้อะคุณ
้เทิร์น
มัน
คุณสิริ
ซ้ายขวามันยูเทิร์นไม่ได้
ติดอ่ะมันติดมัน
ติดอ่ะติด
ตรงเนี้ย
ติดอ่ะมันติด
อ่ะ
ก็หักเลย คุณก็หักเลย โปรดมีวิจารณญาณในการขับรถ
มันมันชน barrier เนี่ยครับเห็นไหม
มันยูเทิร์นไม่ได้
เนี่ย
ถอยหลังถอยหลัง
คุณสิร
ถอิยหลัง หักซ้ายนิดหน่อย ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง
ถอยหลังแจ็คกี้ก็บอกถอยหลังเขาบอกถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง หักซ้ายนิดหน่อย
อ่า หักซ้ายนิดหน่อย
อะไรกันครับเนี่ย
โอเคโอเคได้ละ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 
คุณจะถูกหมายเรียกครั้งที่ห้าไหม
ว่า
ย้อนกลับย้อนกลับ
นั่งกูขี่กูนั่งรถอยู่เดี๋ยวกูโทรหา ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
โอเคแล้วเราก็กลับไปที่เดิมแม่ ผมว่าสิริพาพวกผมหลงทางปะเนี่ยทำไมมันดูแบบ
อะไรอะไร
กลับมาที่เดิมอ่ะเหมือนเหมือนมันกลับวนมาที่เดิมเลยอ่ะ
ตรงไปตรงไป อย่าพูดมากกรุณาตรงไป
วางไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
อย่าตรง ตรงไป ตรงไป ไม่ต้องพูดมาก
ตรงปู
โอ๊ย รับโทรศัพท์ไม่ได้ โทรศัพท์มันบั๊กว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ ตอนนี้ระบบ
มันหมดครับสิริ
เริ่มจะฉุนเฉียวแล้ว
น้ำมันหมดครับ
โอ๊ย
น้ำมันหมดอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
มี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 ถังน้ำมันอยู่เติมให้เติมให้
อะไรกันครับเนี่ย
เติมไม่ได้วะริชาร์ดตอนไหน
รีอยู่ไหน
อยู่บนรันเวย์ไฮเวย์
แล้ว ให้ไปไหนอีกวะน่ะ
มีพบพบเจอบุคคลดื้อหลายอัตราค่ะสามอัตราใช่
ใช่หรอ อยู่ตรงไหนส่งโลมาเดี๋ยว
โหแม่งโคตรดื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชยไปส่งโลมาส่งโลมา
ไปดื้อนะขับตาม
ได้ได้ได้
จี พีเอส
ได้ได้ได้
อ่ะ
ดื้อมากมาย ดื้อมากมายล้อหลอกด้วย
อืมดีมากมายดีจริง
ไม่เคยละหลอกนะ
อะไรครับเนี่ย กดโทรศัพท์ก็ไม่ไป
โอเคเรียบร้อย เลยครับ
สิริสิริสิริเต้นเต้นได้ปะเต้นเต้นเต้นได้ปะเต้นได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยก่อนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปสอนเราเต้นเต้นเต้นได้ปะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังแล้วเต้นได้ปะ
เพลงอะไร ให้ฉันเต้นเพลงอะไร
เดี๋ยวเปิดให้
ขอบคุณ
ผลงานเพลงที่ทุกท่านรอคอยนะจ๊ะ
เออ เออ
ขอบคุณนะครับ
เต้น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 
ก็
เออ
ขอบคุณนะครับ
เมียน้อ
ของใคร
ย ของเธอ
เชี่ยจัดคอนเสิร์ตจนได้
อยู่ดิ
ขอบคุณนะครับ
ส่วน
เอ้ยจะถึงสอนอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ขอบพระคุณครับไทยแลนด์โซนี่หนึ่งร้อยดาวขอบพระคุณ
สรรหาไง
สวัสดีสาวสวยด้วย
ครับ
สรรหาพา
ส่วนเรา
โรบอทตลอไปเนี่ย
แค่ตัวปลอมสุดท้าย
ก็ต้องยอมจำนน บอกแล้วยอมจำนนตั้งแต่แรกห้ามดื้อ
อืม
ไป
พวกนี้ชอบล้อหลอก
ไป
เดี๋ยวจนทำตั้งแต่แรก
ใครใครล้อหลอกใครใครล้อหลอกสิริไม่มี
ผมก็ขับตามทางคุณสิริเนี่ยผมไม่ล้อหลอกเลยนะเนี่ย
ปิดระบบแล้วปิดระบบแล้วงอนงอนงอน
อ่ามา มีระบบงอนด้วยเหรอ
เปิดระบบงอน
ไอ้ พีเอสมันในนี่แล้วเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วแจ็คกี้มีระบบงอนด้วย
ใช่เปิดระบบงอน
ระบบตอบโต้ตอบโต้ด้วย
พังอีกแล้วอ่ะสิริเนี่ยงอนก็ไม่ต้องพังรถกันเลยนะ
อืมดี อืมกล้องหมดแล้ว
พี่ผมได้ร้อยดาวฟรีผม
ดี
ต้อย
เลยส่งให้พี่โอ้
ดีจัดจัด
อ่าต้องเดินแล้วแหละดูทรงละ
ขอบพระคุณครับที่รักขอบพระคุณครับหนึ่งร้อยดาว
เดินเราวิ่งแล้วโอ้
อุ้มไปไหมอุ้มไปไหมอุ้มต่อต่อไปไหม
ได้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 
อืมอุ้มอุ้มอุ้มกันไว้อุ้มกันไว้เดี๋ยวเฉยอุ้มให้คนสุดท้าย
เขา เขาแกล้งฉัน
สิริอุ้มหน่อยครับ
สิริอุ้มอุ้มอุ้มโจสิริ
สิริอุ้มหน่อย
เออทำมือเป็นรูปอะไร
อ่า เอฟ เก้า ครับทำมือเป็นรูป เอฟ เก้า อ่ะ
ไอชาไม่ต้องอะไรชานั่งข้างเลย
เอ้ยฉันนั่งข้างเลย
เออไป
มาสิริหันหลังครับ
สิริหันหลังครับหันหลัง
มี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 ระบบฟิลมีมีฟิลฟิลแฟนป่ะครับ
มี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 สิริ
มีด้วยเหรอ
feel แฟนให้คุณแจ็คกี้นิดนึง
อะไรพี่แจ็คกี้ฟิลแฟน
feel แฟน อ๋อ feel แฟนใช่ใช่
สิริเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีไปขนาดไกลเนาะ
อ่าใช่
พี่แจ็คกี้ค่ะ
เออ
โอ้โห
เออ เป็นไงเป็นไง
เหี้ย
โอ๊ย
ของจริงว่ะฟิลแฟนจัดเมื่อกี้
บอก
ฟิลโหดนะด่าริชาร์ดดิ
สงสารสิริต้องมาเจอสามตัว
เมื่อกี้มันสรรหาขับรถ
อ๋อ
ไอ้ริชาร์ด ไอ้สันขวานขวับรถไฟของมึง
โอ้โห
ไอ้สัตว์ขวาน
<laughs> ดีจริงๆ
โจไอ้แจ็คยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
อ๋อลนลนลน
อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้มกูด้วยอุ้มกูด้วยเหรอ
นี่นี่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอ่ะเราต้องโทรสิริเพราะว่าสิริพา
เออ
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยว
เราขับรถไปนู่น
นี่ไงนี่ไง
เราเดินไป ไปรายงานตัวก่อนไปรายงานตัวก่อน